เด็กๆนะคะ In this video you can learn about an environment friendly way of life, home and yards. อ่าสวัสดีเด็กๆอีกรอบนึงนะคะ ในบทนี้นะ ในหนังสือลูกนะคะ ถ้าเด็กๆเจอหนังสือแล้วนะ ดูไปพร้อมกันนะคะ จะอยู่ในหน้าที่ Unit three Lifestyles ในหน้าที่ สิบสี่ นะคะ สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีแบบฝึกหัดให้อีกทีหนึ่งนะคะ เป็นแทร็กการฟังนะคะลูก ถ้าเด็กๆมีหนังสือแล้วดูตามไปเลยได้ ดูไปเลยนะคะ อยู่ย้ำอีกทีนึงนะ จะอยู่ในหน้าที่ สิบห้า นะคะ โอเค Let's go.
Unit three, Lifestyles.
Track four.
Tiny homes. How big is the house you live in? Do you think you have sufficient space, or would you like to have some more? Some people try to make life easier by living in very small houses. There is very little to clean, and they are easy to take care of. It is a way for them to simplify their lives. One reason people like tiny homes is because they are affordable. They cost much less than big houses. Because of their size, the homes are cheap to heat or cool. Also, there will be less electric lights and other electronic things because the place is so small. So the electric bills are much lower than if it were for a bigger place. Tiny homes are also better for the environment. They are easier to construct, so they use less energy when they are being built. They also use up less space compared to the enormous mansions that some people own. This allows people to have lots of plants and trees in their tiny yards, and that's good for the earth.
อ่านะคะ ใน track นี้พูดถึงอะไร How big is the house you live in? ก็คือบ้านที่ของคุณอาศัยอยู่เนี่ย เป็นยังไงนะคะ ใหญ่โตหรือกว้างขวางแค่ไหนนะนะคะะทีนี้ไปดูเด็กๆมาดูย่อหน้าแรกนะคะ ย่อหน้าแรกบอกว่า Do you think you have sufficient space? คำนี้นะคะ sufficient ก็คือเพียงพอพอนะคะ space คือพื้นที่ or would you like to have some more? ในนี้หมายถึงว่าคุณเองเนี่ยคิดว่าพื้นที่ที่คุณอยู่เนี่ยมันเพียงพอหรือว่าคุณต้องการให้มันใหญ่กว่าเดิมกว้างขวางกว่าเดิมนะคะ Some people try to make life easier by living in very small houses. ก็คือบางคนเนี่ยนะคะหรือผู้คนส่วนใหญ่นี่เป็นไง พยายามหา ไม่ไม่เชิงว่าพยายามหาหมายถึงว่าค้นหา เอ๊ยยังไงทำให้ชีวิตของเรานี่เป็นไงสบายสะดวกสบายขึ้น โดยที่เป็นไงใช้ very small houses ก็คือบ้านหลังเล็กๆนะคะอ่าอย่างนี้นะบรรทัดที่สองนะลูกนะคะอ่าทีนี้มาดูบรรทัดที่สามบ้าง There is very little to clean พอบ้านหลังเล็กแล้วทำไง very little to clean ก็คือทำความสะอาดได้ง่าย very little to and they are easy to take care of แล้วก็ง่ายต่อการดูแลรักษา It is a way for for them to simplify their life ก็คือมันด้วยด้วยความว่ามันเล็กแล้วนะคะมันก็สะดวกสบาย อยู่ได้เป็นยังไงคำว่าคำว่า simplify ตัวนี้นะคะก็คือง่ายๆ สะดวกสบายนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้มาดูย่อที่สองบ้างนะคะ ย่อที่สองตรงนี้นะ One reason people like tiny homes is because they are affordable. Afford afford ตัวนี้นะคะ affordable ตัวนี้แปลว่าเราสามารถที่จะหามาได้หรือหรือมีเงินแล้วเราสามารถที่จะซื้อมันมาได้อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเหตุผลหนึ่งที่คนนะคะอยากได้ tiny homes ก็คือบ้านหลังเล็กๆเพราะว่าเนี่ยเป็นไง มันจับจ้องได้มันราคาไม่สูงแล้วก็สามารถหาได้นั่นเอง They cost much less than big houses ก็คือราคามันไม่ได้สูงเหมือนบ้านหลังใหญ่ๆนะคะ because of because of their size พูดถึงขนาดบ้าน the home are cheap to heat or cool เป็นไงคะเพราะอันนี้เป็นการเปรียบเทียบ cheap to heat พอบ้านพื้นที่มันจำกัดนะคะจำกัดเนาะไม่เชิงว่าจำกัดก็คือเรามีพื้นที่ปริมาณที่พอแล้วแหละ cheap to heat or cheap cheap to cool ก็คือมันเป็นการเปรียบเทียบนะ จะพูดถึงอะไรนะคะ มาโยงในตรงนี้นะ นี่เลยนะคะ to heat อ่าเป็นสีนะคะ มาที่นี่เลย less electric light เด็กๆดูตามนะ ในหนังสือเด็กมีนะคะ ลดอะไร ลดไฟ ปริมาณการใช้ไฟ and other electronic things ก็คือสิ่งของต่างๆที่ต้องใช้ไฟฟ้า because the place is so small เพราะด้วยจำกัดของพื้นที่มันเล็กนะฮะ so the electronic bill are much lower than this is were to bigger place ก็คือเพราะฉะนั้น electric bill ก็คือค่าไฟ ค่าไฟ ก็จะเป็นไง much lower คือไม่สูงมากกำลังดี ไม่เหมือนกับบ้านหลังใหญ่ๆ Tiny home are also better for the environment บ้านหลังเล็กๆเป็นไงดีต่อสิ่งแวดล้อมยังไงนะคะ They are easier to construct สร้างง่ายๆ so they use less energy ใช้พลังงานน้อย when they're being built ในการสร้าง They also use up less space compared to the enormous mansion that some people own เป็นการเปรียบเทียบว่าเวลาเราใช้พื้นที่น้อยๆหรือจำกัดเปรียบเทียบเหมือนกับคนที่เขาอยู่แบบ แมนชั่นคือแบบบ้านคฤหาสน์ใหญ่ๆหรูหรานะคะ ที่เป็นไงคะเราอยู่เองอ่ะเขาเป็นเจ้าของแล้วก็เป็นการเปรียบเทียบว่าคำว่า less space ก็คือที่มันมันมันไม่ได้มากมายนะคะต่อไป These allow people to have lots of plants and trees in their tiny yard. เพราะฉะนั้นในเมื่อในเมื่อเรามี sufficient space แล้วเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องได้คืออะไร lot of plant มีพื้นที่ในการปลูก ไม่ว่าจะเป็นพืชแล้วก็ต้นไม้ ในตรงไหนล่ะ tiny yard ก็คือพื้นที่สวนในบ้านของเราเนี่ยแหละนะคะ และส่งผลดียังไง That's good for the earth ส่งผลต่อโลกที่เราอยู่นะคะอ่านี่เป็นตัวอย่างแปลนะ เด็กๆดูตามนะคะ จะอยู่ในหน้าที่ สิบห้า ของเด็กนะคะอ่าทีนี้มาตอบคำถามข้อนี้นะคะลูกจะอยู่ในหน้าที่ สิบหก ของเด็กๆนะคะอ่าเด็กๆดูตามเลยนะ โจทย์ถามว่าอย่างนี้เลย What is this article about? เวลาที่เด็กๆอ่านจับใจความแน่นอนต้องถามว่า article about ก็คือ บทความเนี้ยพูดถึงเรื่องอะไร ตรงนี้นะคะอ่ะเด็กๆลองดูดิอ่ะ A places where people live, how to build something or where to buy a home. อ่ามาดูคำตอบนะคะอ่าเป็นไง Place where people live พูดถึงสถานที่ที่เราอยู่อาศัยกันนะคะ Number two, what makes tiny homes cheap? A. They have a lot of space. B. They are easy to heat or cool. C. They need no energy. What makes tiny home cheap? เอ๊ะทำไม tiny home cheap cheap คือราคาถูกอะไรเด็กตอบอะไรเอ่ย อืม นะคะ เพราะในเนื้อเรื่องพูดถึง easy to heat or cool. The next one ต่อไปเลย Why are tiny home good for the earth? ทำไม tiny home ถึงได้ส่งผลดีกับโลกของเรา A. They save more land for plants. B. They are easy to take care of. C. They can be used for a long time. คิดในเนื้อเรื่องนะคะ ส่งผลดียังไงในในในย่อหน้าสุดท้ายนะคะคำตอบคือ the answer is they save more land for plant ก็คือมีพื้นที่ในการที่จะปลูกพืชหรือต้นไม้นั่นเองนะจ๊ะ Number four, something you don't spend too much money on is called เรียกว่าอะไร เรียกว่าอะไร Something you don't spend too much money keyword สำคัญบอกลูกคืออย่างนี้ don't spend Too much money is called affordable, enormous or compare. เด็กๆทราบอยู่แล้วสองทับหนึ่งนะ แต่สองทับสองก็มั่นใจเพราะในเนื้อเรื่องบอกชัดเจนมาก The answer is affordable ก็คือเราสามารถจับต้องได้ เราสามารถหาได้นั่นเองนะจ๊ะเด็ก Next, number five, what can tiny home do for some people? Do for some people. Make work more difficult. B. Make them unhappy. And C. Make life easier. What can tiny home do for some people? เพราะฉะนั้นคำตอบของลูกคืออะไร คิดไว้ค่ะ ตรงกันไหม Make life easier ก็คือเป็นไงฮะทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นนะคะจากในเนื้อเรื่องนะทีนี้ตัวนี้ให้เป็นตัวอย่างนะคะเด็กนะคะ type of building อันนี้นอกบทเรียนนะนะคะ แบ่งเป็นหมวด สี่ หมวดให้เด็กนะคะอ่ะมาดูคำแรกเลย style style เด็กทราบอยู่แล้ว อันนี้คืออ่ะดูจากรูปภาพนะคะ style จดได้ก็จดนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอกลับมาที่LERDPANYAครูก็จะถามอีกทีหนึ่งคำว่า style คืออะไร stable อ่ะยังไม่แปลนะคะ เพราะอะไรรูปภาพชัดเจนมาก style stable shed coop granary อ่าที่ต้องแปลคือคำนี้ค่ะ granary คำนี้นะคะ granary ความหมายเหมือนกับคำว่า barn B A R N ยุ้งฉางฉางข้าวนะคะอ่าหมวดต่อไป bungalow apartment duplex flat villa อันนี้ไม่แปลนะ อันนี้ทราบนะ ต่อไปหมวดที่สามคือ government building prison consulate consulate ต้องแปลคำนี้ดีกว่าอ่ะคำนี้นะสองทับสองนะคำนี้นะคะ consulate ก็คือสถานกงสุลนะคะ ต่อไป court house ก็คือศาลจดนะคะ ลูกจดไว้นะ Next one embassy คือสถานเอกอัครราชทูต and the last one in category three Parliament House Parliament House อันนี้ทราบนะคะ โอเค ต่อไปมาดูตรงนี้เลย Church Mosque Temple อ่า ที่นี่แหละที่ต้องแปลคือคำนี้นะคะ เป็นศัพท์ใหม่ของเรานะคะ เด็กเด็กอาจจะยังไม่รู้จักนะคะคำนี้ออกเสียงยากมากนะคะ Kurut Gurudwara นะคะ ตรงนี้คือโบสถ์โบสถ์ของชาวซิกส์นะคะอ่าทีนี้คำนี้ Pagoda อ่าอันนี้เด็กทราบอยู่แล้วนะคะ นี่เลย อันนี้ก็ให้เป็นตัวอย่างนะคะ จริงๆแล้วเด็กๆเรียนแล้วแหละ แต่ว่าเอามากลัวเด็กๆลืมนะคะ เพราะว่าหัวเรื่องของเราเกี่ยวกับอะไร tiny tiny homes อันนี้เป็นหมวดคำศัพท์ให้นะ เด็กๆลืมหรือยังก็ไม่รู้นะคะ lamp post คืออะไร lamp post roof front door garage door บ้านฝรั่งนะคะ driveway มีอะไรอ่ะ sidewalk เพราะฉะนั้นกลับมาที่LERDPANYAจะถามอีกทีนะนะคะ ว่า หก คำนี้แปลเป็นไทยว่าอะไรนะคะ รวมถึงจากสไลด์ตะกี้นี้ด้วยนะคะ Okay, take a look at this and answer the question. เด็กๆดูภาพนะ แล้วคุณมีคำถามให้นะคะ ภาพนี้ชัดเจนมาก uh, the question is um, tell me name something you can see in your kitchen and in your bathroom. อ่าเด็กๆก็ตอนนี้ยังไม่ตอนนี้ยังไม่ให้บอกนะนะคะ เก็บคำตอบไว้บอกครูตอนกลับมาที่โรงเรียน One more time. Name something you can see in your kitchen and in your bathroom. อ่ะไม่แปลนะคะอ่ะโอเค Question number two. Where do you where do you can play outside the house? Where do you can play outside the house? อ่ะสองคำสองคำถามนะ เก็บไว้นะ เอ๊ะจะบอกว่าเป็นการบ้านดีหรือเปล่า ก็น่าจะใช่นะคะสองข้อนะคะ โอเค หวังว่าคงจะได้คำตอบนะคะ กลับไปดูอีกทีนึงจะได้คำตอบนะคะเด็ก โอเค เวลาหมดหมดเวลาแล้ว The time is up. สวัสดีค่ะเด็กๆ